สวัสดีค่ะทุกคนเช้านี้กุ๊กไก่ไปสวนผักมานะคะ เก็บผักรอบนี้ได้มะเขือเทศมาเยอะมาก และได้ถั่วฝักยาวมาเยอะมากมากมากเลยทุกคน ทั้งตะกร้าที่เห็นเมื่อเช้านะคะ เก็บไปกินแค่นี้เองนะ นี่นะคะ นอกนั้นให้แม่แล้วก็คุณอาของพี่มิกไปนะคะ กุ๊กไก่เลือกเก็บไว้เฉพาะที่มันเริ่มใหญ่เนาะสังเกตนะคะนี่นี่นี่อันนี้เล็กสุดแล้วนี่ ชาวอิตาเลียนเขาจะกินไซส์นี้นะคะ เขาจะเก็บไซส์นี้นะ ที่มีขายตามซูเปอร์มาร์เก็ตก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เพราะว่าเล็กๆแบบนี้มันจะมีความหวานความกรอบมากกว่า เนื้อมันจะแน่นด้วยนะ ส่วนไซส์นี้นะคะ เขาไม่กินกันนะคะ ทุกคน เขาเก็บทิ้งนะ เอาไว้ทำพันธุ์หรือว่าเก็บทิ้ง คือเขาไม่กินเลยนะคะ ไม่มีขายด้วยนะ แต่กุ๊กไก่ว่าไอ้แบบนี้เนี่ย มันไม่ได้ฝ่อนะ มันแค่ใหญ่เฉยๆ มันก็ยังมีความกรอบอยู่นะ นี่เดี๋ยวหักให้ดูนะคะ นี่เห็นไหมมันก็มีความกรอบอยู่ ไม่ฝ่อเลย กุ๊กไก่ว่าเอามาทำเมนูนี้อร่อยมาก เมนูตำถั่วนะคะ พี่มิกชอบมากเหมือนกัน ไม่แพ้ส้มตำมะละกอเลยนะ ก่อนอื่นเราจะมาหมักสเต็กหมูก่อนนะคะ หมักแบบง่ายๆเลยนะ ใส่พริกไทยดำนะคะ ซอสหอยนางรม เออไม่ใช่ซอสหอยนางรม ซอสเห็ดหอม ติดปากซอสหอยนางรม แต่ว่าที่บ้านใช้ซอสเห็ดหอมนะคะทุกคน นี่ มันจะมีความนัวมากเลย หวานนัวอร่อยอ่ะ หวานนิดๆ ไม่ต้องพึ่งน้ำตาลเลยนะ แล้วก็น้ำปลานะคะ ไว้จะไม่ใส่เกลือนะ ใส่น้ำปลานะคะ เลอะเทอะ แหมจะหาชามใหญ่กว่านี้มาหมักก็ไม่ได้ จะเริ่มเลอะหลายอย่าง เดี๋ยวจะต้องเอาเข้าตู้เย็นเนาะ เดี๋ยวเราจะมาทำ กินกันเย็นนี้นะคะ เมนูตำถั่ว กับสเต็กย่าง แช่ตู้เย็นไว้ แล้วก็จะมาล้างถั่วหั่นถั่วฝักยาวแช่ตู้เย็นนะคะ เวลาเอามาตำเนี่ยมันจะได้แบบ คลายร้อนเนาะ หน้าร้อนนี่ร้อนมากนะคะที่นี่ ล้างง่ายๆนะคะ ถั่วฝักยาวปลูกเอง เราไม่ได้ใช้ ยาฆ่าแมลงอะไรเลยนะ ถ้าเราซื้อมาจากตลาดนะคะ ก็ ล้างด้วยน้ำเกลือสักสองสามน้ำเนาะ หรือน้ำยาล้างผักนะคะ ของเรานี่ล้างง่ายๆไม่เปื้อนอะไรเลยอะเพราะมันไม่ได้ เกิดกับดินด้วยเนาะ ปลอดสารแบบสุดๆเลยปลอดปุ๋ยด้วยทุกครั้งที่ปลูกนะคะยังมีปุ๋ยคอกนะปุ๋ยคอกคือปุ๋ยอินทรีย์นะคะเราไม่เคยใช้ปุ๋ยอย่างอื่นที่ไม่ใช่ปุ๋ยคอกนะ ทุกครั้งที่ปลูกถั่วฝักยาวจะต้องอัดปุ๋ยคอกเยอะๆมันถึงจะ ติดฝักเยอะมากแต่ปีนี้คือไม่ใช้เลยนะทุกคน
สวัสดีค่ะ
มื้อเย็นนะคะเรามีลูกมือมาช่วย ตำส้มตำนะคะตำถั่วนั่นเองที่รัก
Mm?
หิวหรือยังคะไหนที่รักวะไหนป้าแก
หิวแล้ว
อ๋อไอที่อ๋อไอหัว <laughs> ไม่แม่มองไม่เห็นหัวเขา อันนี้ของป๊าป๊ากระเทียมกระเทียมเอ้ยตำพริกที่แหลกก่อนก็ได้ไหม
ผมว่าอะไร
เออเออไปไป
อีกไหม
พริกแช่แข็งนะคะอีกอันหนึ่งอีกอัน โอเค
ละเอียดเลยไหม
ก็พอพอได้หยาบๆรีบรีบตำเดี๋ยวพริกละลายเร็ว ระวังกระเด็นใส่ตา อ่ะลูกตำไปนะเดี๋ยวแม่จะย่าง อ่าสเต็กหมู ระวังกระเทียมติดลงมา อ่า
ไหม
ตำเองไหมพ่อ อ่า ก็ตำค่ะอันนี้ต้องใช้แรงหน่อยนะคะลูก ยกสากต่ำๆนะอย่ายกสูงเดี๋ยวมันกระเด็นใส่ตา
Ci ha messo l'aglio?
ใช่ใช่ นี่อ่ะประมาณนี้ให้ถั่วมันพอแบบแหลกๆอ่ะ อันสักหน่อยไหมเดี๋ยวค่อยๆตำไปแล้วค่อยหยิบใส่กันแล้วกันลูก
ไม่ใช่ไม่ได้
เอออ่ะ ใส่ลงไปครึ่งนึงอีกอะป้าแกชอบมาก เออ <laughs> เอาใส่ไปอุ้ยอุ้ย คราวนี้ก็อ่ะปรุงรสด้วย ปลาร้า ใส่สักประมาณ นี่อ่า อ่าน้ำตาลปี๊บ น้ำตาลปี๊บหน่อยนึง อ่ามาอยู่ตรงนี้ลูกเออหน่อยนึงนะนี่ของป๊าป๊านะอย่าลืมนะ
ประมาณนี้วันนี้
เออเอ้ยเยอะไปว่ะเดี๋ยวเอาช้อนให้อีกอันดิ ข้าวหลังอย่าใช้ช้อนนี้ตักน้ำตาลปี๊บนะลูก ช้อนกรรมกรมันมันบางเดี๋ยวมันหักนี่ต้องใช้สแตนเลสอย่างดีอ่ะคาไว้อันนี้คาไว้
เอ๊ะคนจะตักกิน
เอา เย่คนนี้นี่ นี่เธอมาช่วยฉันนี่เธอมีจุดประสงค์ใช่ไหม
Questo è il dolce?
เปล่านะ
ฉันว่า อยู่แล้วเชียว
Che è quello di palma, zucchero di palma?
อือฮึ
ใช่ เนี่ยของป้าทิพย์อะที่เอาส่งมาให้ครั้งที่แล้วอุ้ยมะนาวน้ำดีเวอร์อะ น้ำปลานี่ไม่ค่อยเค็มเอาเสร็จแล้วก็หั่นมะเขือเทศแบบนี้ลงไปลูกนี่ครึ่งหนึ่งอย่างนี้ลงไปอ่ะใส่ประมาณสักหกลูกของป๊าป๊า
หกลูกหรืออีกหกลูก
เออนะใส่เถอะ เดี๋ยวครกของแม่แม่ใช้น้ำหวานเป็นคนปรุงให้แม่เองนะโอเคปะ
ดี
จะดีเหรอ ก็ดีไง ย่างสเต็กหมูกัน
È un bello bicchiettino. Eh, almeno non è grasso come la sua vita.
ฝีมือแม่ไม่ใช่หรอ
เออจริงด้วยว่ะแม่ปรุง
Questo.
ใส่เอง เห็นนะ
เห็นไหมสิ ทำอะไรได้บ้างอะ
<laughs> นี่ไง โอ้
โอ้ยสกปรก
นี่ไง ไม่สกปรกหลังตีแมงวันแม่ฉีดแอลกอฮอล์ทุกรอบเลยนะรู้เปล่าเนี่ย เนี่ยลองดูดดูดิสะอาด
ดูให้ดูก่อน
<laughs> ยกย้อนยกย้อนแอบกินน้ำตาล
ไม่ได้แอบที่แบบส่งแซง
เอ๊ะน้ำหวานนี่ชอบมากเลยน้ำตาลปี๊บ เฮ้ยแมงวันเนี่ยดูดิ เพราะว่าเวลาเราทำกับข้าวที่แบบมีกลิ่นเนาะต้องเปิดประตูหน้าต่างทิ้งไว้แล้วหน้านี้แมงวันเยอะมาก เราไม่สามารถติดไอ้นี่ได้อะมุ้งลวดอะ อยู่ตรงไหนขาไม่เอา เพราะว่าเรามีแมวเนาะ แมวตัวข่วนผ้าม่านข่วนมุ้งลวดนะแน่ๆถ้ามีอะก็คือ ตัวไหนคะ
ทุกตัวเลย ถามว่าตัวไหน มีแค่แบบลายประจำกับลายนานๆที
อ่า ลายประจำก็มีจีโน่กับเชอรี่ นานๆทีก็จะมีคุณหนูบอนนี่ กินอีกก็ได้นะแม่ไม่ว่า
พอละ
อืม กินนานแล้วนี่พักหนึ่งแล้วเห็นนะ
อืมกิน
ไม่ใช่เพิ่ง ไม่ใช่ว่าแม่เพิ่งเห็นตอนที่มากดถ่ายวิดีโอเนี่ยนะคือพักใหญ่แล้วยืน
กิน
น้ำหวานก็จะเป็นคนปรุงให้แม่นะ เอ่อแม่เลือกรสชาติแบบ เอ่อ เปรี้ยวเค็มหวานเท่าๆกันหวานนี่คือน้อยสุดอะเปรี้ยวเค็มเท่าๆกันแล้วหวานน้อยสุดแต่ใส่น้ำตาลมากกว่าป้านิดนึงนะ
อืม
เดี๋ยวปรุงให้แม่ดิจะออกมาถูกใจแม่ไหม
อืม
โอเคแม่ย่างหมูต่อ
Lascia il mio cucchiaio, questo prendilo. Se lo usi te magari.
โอ๊ยอันนี้ต้องจะ
Ma che fai? Oh, ma che fai? Scusa, glielo da... Ma come cazzo tu gliel'hai dato nella testa e dici scusa? No, non ho capito, ma che cervello è?
ไม่ก่อหัวหนูหรอแม่ไม่ได้แกล้งด้วย
เกาะหัวหนูพอดี เหรอหรือยังไง
Glielo dà nella testa e gli dice scusa. Come quello gli dà un cazzotto nel muso e dice scusa. Eh, questa è fatta apposta.
หวาน แม่ขอไม่ไม่ไม่ หวานดูหน้าแม่
No, mai. Gli è scappata una mano.
รู้
แม่แบบว่าเฮ้ยเห็นไหมว่ามันมีจ่อยที่จะใส่เต็มที่เลย
ความความอยากความแค้นมันมันเยอะกว่า
ไม่ใช่ ไม่แม่ไม่ตั้งใจจริงสาบานได้เลยถ้าแม่แกล้งลูกก็คือแกล้งแต่อันเนี้ยคือแบบความความคิดมือมันไวกว่าความคิดอะอยากตีแมงวันอะเข้าใจปะ
รู้ ก็ใช่ไงความความไอ้นี่มันอยากเยอะมันเยอะกว่า
ไม่เจ็บใช่ไหมลูก
ไม่เจ็บแค่แค่นี้เฉย
สะดุ้ง ลูกจ๋าแม่ขอโทษนะ
ๆจ้าไม่เป็นไรจ้า
ไม่ตั้งใจจริงคือแบบว่ามือมือมันไวกว่าความคิดอะคือโบ๊ะเต็มหัวลูก
เจ็บมากเลยเมื่อกี้แม่ตีหัวหนู
แม่ไม่เคยทำร้ายลูกเลยนะเนี่ยขอโทษนะคะ แหม
เด็กนี่
แกล้งแกล้งแกล้งไม่ได้แกล้งจริงไม่ได้แกล้งจริงนะคือแบบเห็นแมงวันมัน ลงจอดบนหัวลูกพอดีแล้วมันอยู่นิ่งแบบหืม
ลง
มันใกล้ไม่ใช่
ลงจอด
เต็มที่เลยอะ ขอโทษนะคะ
อะไร
ไม่ก็ไม่ก็ตัวละ เออนิ่งนิ่งนะ นิ่ง ตายด้วยได้แล้วได้แล้วนี่
เสื้อหนูยังเลอะว่ะ
ไม่ไม่ไม่แป๊บนึงแป๊บนึง
สีขาวด้วย
เอ้าหวานเหยียบแมงวัน ถอยมาทำไมเล่า
อ้าว
นั่นแล้วขาขึ้นแล้วขาขึ้น หืมที่รักสเต็กอันนี้นุ่มเวอร์อะ
Che?
È molto morbida questa bistecca
È buona. Sulla è buona.
ไหนชิมซิ ลูกตำให้ อืมเฮ้ยอร่อย หวานได้อีกนิดนึงเฮ้ยใช้ได้อะ เก่งมากลูกแม่ อืมตามขี้โกงทั้งนั้นเลย
คนเก่งอะเชฟก็เงี้ยแหละ
อืม น่ากินมากลูกแม่ เก่งมากเลยขอบคุณนะคะ
ยินดีครับ
น้ำหวานไม่กินนะคะตำถั่ว มีข้าวเหนียวด้วยนะคะทุกคน นี่ข้าวเหนียวของเรา มันย่าโมมันย่าโม ดีไหมข้าวเหนียว
Buono.
เนี่ยข้าวเหนียว
Buono, riso.
ไม่ใช่ข้าวเหนียว riso è ข้าวอันนี้ข้าวเหนียว
Ciao.
เหนียว
Mm.
riso glutinoso
Eh, è riso. Che è riso glutinoso? Riso.
<laughs> กวนนะกวนเมียนะอุตส่าห์จะสอนภาษาไทยให้เนี่ย ชอบไหมตำถั่ว สีเขียวมาตำถั่ว
Tanto.
อืม อืมอร่อย
Allora.
ฝีมือลูกเราใช้ได้นะ ตำส้มตำให้แม่กินได้แล้วอ่ะ ถั่วสดๆกรอบๆจากสวนเลยนะคะ หมูย่าง
O sono croccantini.
กรอบมาก
อร่อยมากๆทุกคน